ในคลิปนี้นะครับพี่ฟรีโตสก็จะมาช่วยแฟนด้วยการแปลงร่างเป็นนกฟีนิกซ์นะครับทุกคนก็คือจะเป็นนกอมตะนะครับทุกคนนกที่ไม่มีวันตายทุกคนนะก็เป็นนกไฟนะครับทุกคนนะก็จะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์และไปดูคลิปกันเลยนะจ๊ะทุกคนไปกันเลยถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม
นี่มันนกแก้วนี่นะ
Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะ
ยักกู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 
คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยค่ะทุกคนแต่ว่ามันมีอะไรให้ดูนะคะทุกคน
นี่นกแก้ว ก็ในคลิปนี้จะเป็นคลิปช่วยนะครับผมนี่หวานรู้สึกว่าชอบนกแก้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้นกแก้วเยอะๆแล้วกันนะครับทุกคน
จึ๊บ เอ๊ะนี่ใครกันน่ะ เอ้ยนี่คือ5ทหารเสือของหวานนั่นเองค่ะทุกคน
ในเมื่อคุณชอบนกแก้วฉันก็จะเอามาให้หวานเยอะๆ <laughs> นี่หวานชอบใช่ไหมหวานชอบก็เอามาให้เยอะๆเลย
ถ้าจะพูดว่าทหารเสือก็ไม่ค่อยถูกต้องพูดว่า 5 อ้าว มันไม่ใช่5แล้วนะเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่คือ5นกของหวานนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งน้องมีชื่อด้วยนะคะทุกคนดีนะที่หวานแยกออกเพราะว่าหวานทำให้น้องนั่งไว้นะคะทุกคนแต่ว่าไอ้พวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ยทำไมถึงได้เยอะแยะขนาดนี้โอ้มีตัวบินบ้างนั่งบ้างโอ้โห
นี่ผมพาน้องตกน้ำดีกว่า
ถ้าหวานไม่แยกโอ้เดี๋ยวลองไหนดูซิฮึบ
น้องตายหรือเปล่า
ฮึบ อ่ะเดี๋ยวนะอ้าวมีกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5อ่ะเดี๋ยวนี่พวกแกใครเนี่ยโอ้อ้าวทุกคนแย่ละลูกหวานตัวไหนวะเนี่ย
<laughs> นี่คือลูกหวานหมดเลย
เอาไปนะตัวนี้แน่เลยอันนี้โอเคโอเคค่อยโล่งใจหน่อยโอเคตัวนี้นะคะทุกคนมีชื่อว่าน้องสกายนั่นเองเหรอทุกคนแล้วก็
ไกล
แกใช่ลูกฉันไหมเนี่ยตัวนี้นะคะทุกคนมีชื่อว่าเลด
ลูกเยอะเต็มไปหมดเลย
โอ้ โหทุกคน
ลูกเยอะเต็มไปหมดเลย
โอ้ my god แล้วอีก3ตัวอยู่ไหนเนี่ย
หาลูกไม่เจอนะ
ทุกคนแบบว่าต้องวิ่งออกมาให้น้องบินตามว่ะไม่งั้นโอ้เดี๋ยวเราต้องทำให้2ตัวนั้นลุกขึ้นไหนอะตัวที่นั่งอยู่อยู่ไหนลูกฉันอยู่ไหนทำไมมันยืนทุกตัวเลยอะปกติมันต้องนั่งอ๋อนี่ไงอ่ะโอ้ลูกแม่อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้อ่ะโอ้ให้ตายเถอะทุกคนหวานแย่งไม่ออกแล้วแบบวันขอวิ่งก่อนฮึบ
ตัวนี้ไง นี่คิดช่วยหยิบแกล้งกันแน่เนี่ย
ฮึบ ฮึบถ้าเป็นตัวที่มีลูกเราเนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่บินตามเรามานี่น้องจริงๆด้วยอันนี้นะคะทุกคนน้องชื่อว่าน้องไว้นั่นเอง
น้องไว้สวัสดีครับ
แล้วก็ โอเคอันนี้พูดชื่อแล้วอันนี้คือน้องกรีนแล้วก็อันนี้นะคะทุกคนสีที่แบบเข้มกว่าเพื่อนเลยน้องมีชื่อว่าน้องบลูนั่นเองค่ะทุกคนก็คือชื่อตามสีเลยนะคะ
บลู งอ แต่น้องก็น่ารักอยู่นะ
นี่มาเกาะบ่าแล้วด้วยมาเกาะไหล่แล้วด้วยนะคะทุกคน
แต่อยากกินนกย่างเลยนะ
ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันกับเจ้าพวกนก 5 ตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคนเพราะว่าแต่ละครั้งเรามาเอาชีวิตรอดคนเดียวบ่อยค่อนข้างจะเหงา
อยากกินแบบนกย่างอ่ะ ฉันอยากกินจังเลยนกย่าง
มากๆเลยค่ะทุกคนแบบก็เลยต้องหานกมาดามใจนะคะงั้นก็เอาเป็นว่าถ้าเราเดินไปไหนพวกน้องๆก็จะบินตามนะคะทุกคนแต่ว่า
อันนี้อยู่เหมือนนกย่างอยู่นะ อันนี้ก็เหมือนอยู่เหมือนนกย่างนะทุกคน
ไอ้2ตัวนี้มันจะสบายเกินไปหรือเปล่ามาเกาะไหล่อย่างเดียวเนี่ยไม่คิดจะบินหรืออะไรเหมือนเพื่อนเลยหรือไง
ผมจะแปลงร่างแล้วกันนะครับทุกคน
งั้นเอาเป็นว่าเราทำการหาอาหารดีกว่าทุกคนสิ่งแรกที่เราจะเอาเป็นอาหารก็คือแตงโมนั่นเองเพราะว่าแถวนี้มีเยอะนะ
จุบนี่ แปลงร่างฟีนิกซ์
จืบโอเคเอ๊ะเสียงอะไรวะเอ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวทุกคนหวานได้กลิ่นไฟไหม้เฮ้ยโอ้ยทุกคนมันบินตามมาเดี๋ยวมันเป็นนกนี่เดี๋ยว
สวัสดีฉันคือฟีนิกซ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนนั่นมันเดี๋ยวนั่นมันนกฟีนิกซ์นี่ใช่ไหม
สวัสดี ฉันคือฟีนิกซ์
สวัสดีฉันคือฟีนิกซ์ฉันรู้ฉันดูก็ออกแหละไม่มีนกตัวไหนที่ไฟไหม้แล้วไม่ตายแบบนี้หรอก
ฉันพ่นไฟ ฉัน น่ะพ่น
แล้วไฟมันจะโดนลูกของเราไหมเนี่ยลูกเราจะโดนไฟคอกไหมเนี่ยฉันน่ะพ่นไฟได้โอ๊ยโอ๊ยทุกคนอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจ็บได้แต่ลูกเราห้ามเจ็บลูกเราห้ามตายโอ้ทุกคนไฟยังไม่หายเลย
เอาลูก เอาลูกเอา ลูกกลายเป็นน่องไก่ไปแล้ว
เฮ้ยคือฉันก็รู้นะว่านายมีพลังแบบว่าพ่นไฟได้แต่ไม่เห็นต้องพ่นไฟใส่ฉันเลยเอ๊ะเดี๋ยวต้นไม้มันติดไฟอย่านะไม่งั้นบ้านพวกนกมันจะต้องพังแน่ๆโอ้ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยทำไมมันไฟไหม้อย่างนี้เนี่ยโอ้โอ้ตาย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 โอ้ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยฮึบเอ้ยโอ้ยไม่ถึงอะทุกคนมันขาสั้นอึบโอเคถึงแล้วโอ้ยดีนะที่ไฟมันไม่ไหม้ทั้งต้นเอ้ยเดี๋ยวนะ
ลูกกลายเป็นน่องไก่ไปแล้วโอ้
เดี๋ยวนะนี่มันเนื้อนกนี่เดี๋ยวเนื้อนกเหรอลูกของเราตายหรือยังเนี่ย
นี่แค่ช่วยกิ๊บเก่งเนี่ย
ขอนับก่อนนะ 1 2 3เอ้าทำไมมี3ตัวล่ะอีก2ตัวหายไปไหน เดี๋ยวนะคน
สี่
นกหวานหายไป2ตัวแต่ว่าเนื้อ
ฉันคือตัวที่สี่
น่องก็มี2 อันเหมือนกันอย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะว่า
แกฆ่าน้องบลูกับน้องเลสอ่ะเฮ้ยแกทำงี้ได้ไงอ่ะอุ้ยแต่ว่า
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
อุ้ยจะว่าไปน้องเลสก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เออว่ะอร่อยดีแต่ไม่ได้
ฉันสามารถ
ฉันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ยกโทษให้ไม่ได้เด็ดขาดแกจะต้องหาน้องบลูกับน้องเลสมาคืนฉันเดี๋ยวนี้ฉันสามารถฟื้นคืนชีพคนตายได้แต่มันไม่ใช่คนนะสิมันคือนกแกต้องเอาน้องบลูกับน้องเลสคืนมาเฮ้ยมันมาทั้ง5 ทหารไม่ใช่
ฟื้นคืน คนตายได้ ฉันทำได้เพราะฉันคือนกฟีนิกซ์
5 ทหารนกที่จะมาทำให้มันหายไป2 ไม่ได้นะ
นกฟีนิกซ์เป็นนกที่อมตะนะครับทุกคนเขาบอกว่าน้ำตาฟีนิกซ์มันสามารถแบบ
ฉันทำได้ไหนฉันขอดูซิเอาน้องเลสกับน้องบลูคืนมาไม่ใช่นี่คือน้องกรีนไม่ใช่น้องกรีนตัวนี้น้องกรีนอยู่ไหนวะทุกคนนี่ไงน้องกรีนน้องกรีนอยู่ไหนวะเอาน้องกรีนอยู่ไหนเราไหนอ่ะเอ้ยน้องเลส น้องเลส น้องเลสแต่ทำไมน้องเลสจำฉันไม่ได้ล่ะเอ้ยน้องบลู แต่ทำไมพวกมันจำฉันไม่ได้อ่ะแปลว่าฉันต้องเลี้ยงต้องชุบเลี้ยงมันใหม่ใช่ไหมโอ้ให้ตายเถอะโอเคน้องบูกลับมารักแม่เหมือนเดิมนะลูกนะ
ให้อาหารมันก่อนสิ
โอ้ทำไมน้องบูกินเปลืองจังเหรอลูกมีตั้ง64อันอันนี้มันปลาไปโอ้น้องบูมันกลายไปเกินมันเกินครึ่งเลยนะลูก น้องจะกินเปลืองแบบนี้ไม่ได้โอ้โห
น้ำบูคือกินเยอะมาก
64อันเหลือ 15อันบ้าไปแล้ว
แต่น้องเนี่ย
ให้อาหารมันก่อนสิฉันก็รู้หรอกนะเฮ้ยแกไปทำมันตายแต่แรกน้องบูเอ้ยไม่ใช่น้องเลสลูกแม่อ๋อโหเห็นไหมน้องเลสยังกินน้อยน้องบูกินเยอะเชียว
นี่เสียงจะดังนะครับผมเบาเสียงแป๊บนึงนะเสียง
โอเคน้องเลสกลับมาหาแม่นะลูกเฮ้ยแล้วแกจะมาป่วนฉันทำไมเนี่ยฉันก็รู้นะว่าแถวนี้มันนกเยอะแต่ฉันไม่เคยเห็นนกฟีนิกซ์มาก่อนเลยอะ
เสียงดังมาก ฉันอุตส่าห์
ตั้งแต่ฉันเล่น Minecraft มาฉันไม่เคยเจอนกฟีนิกซ์เลยนะแกมาได้ไงเนี่ย
ช่วย ฟื้นคืนชีพ
ฉันอุตส่าห์ช่วยแหมก็ขอบคุณอยู่หรอกที่ช่วยแต่ถ้าไม่ทำน้องตายแต่แรกก็น่าจะดีฟื้นคืนชีพโอเคขอบคุณจ้าขอบใจมากจ้าเฮ้ยงั้นก็อันนี้ทิ้งเลยแล้วกันเพราะน่าจะไม่ต้องใช้แล้วแหละฉันอยากเป็นสัตว์เลี้ยง
ฉันอยากเป็น สัตว์เลี้ยง ฉันมีความสามารถพิเศษนะ
ฮะสัตว์เลี้ยงโอ้โหนี่ฉันมีนก5 ตัวยังไม่พออีกหรือนี่ฉันมีความสามารถพิเศษนะคืออะไรนอกจากฟื้นคืนชีพแล้วมันมีอะไรอีกอะ
หนึ่ง
เท่าที่ฉันรู้มาเขาบอกว่านกฟีนิกซ์สามารถตายแล้วแบบฟื้นคืนชีพจากกองเพลิงของมันได้นี่
ชุบชีวิต สอง
คืออะไรกองเถ้าถ่านอะ
ไม่มีวันตาย
1ชุบชีวิตอ่ะฮะอันนี้ฉันรู้
สาม
2 ไม่มีวันตายอ๋อใช่ใช่ที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ไงที่แบบตายแล้วก็ฟื้นกลับมาใหม่
พ่นไฟได้ พ่นไฟได้ห้ารูปแบบอ่ะหกรูปแบบหก
แล้วอะไรอีกอะคือมีแค่นี้เองเหรอ
สี่
แต่ก็ยังดีนะทุกคนที่มันมีพลังวิเศษส่วนไอ้พวกนกบ้านี่นอกจากเกาะไหลเป็นวันก็ไม่มีอะไรแหละ3พ่นไฟได้6รูปแบบ6รูปแบบเลยเหรอหูอุ้ยฉันอยากเห็นอะแต่ว่าอย่ามาทำกับลูกนกของฉันนะแล้วก็อย่าไปทำกับใครด้วยฉันแค่พ่นเฉยๆได้ไหมไหนอะพลังที่เธอบอกว่าเธอยิงไฟได้6รูปแบบอะฉันยังไม่เห็นเลยอะ
Take care ฟิลแฟน 4 Take care ฟิลแฟน
4 take care feel fan อะฮะนกมันมี take care feel fan ด้วยเหรอกับนกด้วยกันอะนะ
มา
โอ้โหพูดอย่างนี้แปลว่าปิ๊งนกแก้วของฉันเข้าอะเด้เด้
พลังที่หนึ่ง พ่นไฟ
มาพลังที่1พ่นไฟโอ้ โคตรเจ๋งโอ้โหมันยิงได้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
วันไหนเครื่อง
โอ้โห จะทำยังไงก็ได้แต่อย่ามาโดนลูกของฉันก็พอขอแค่นั้นแหละไหนอะพลังที่2คืออะไรขอดูซิว่ามันจะเจ๋งขนาดไหนวันไหนเครื่องทำน้ำอุ่นใช้งานไม่ได้ฉันจะพ่นไฟเองโอ้โหโอเคเอ้ยงั้นก็พ่นให้ตั้งแต่แรกสิมันจะได้ไม่ต้องเสียค่าไฟเยอะไงไม่ต้องเสียค่าน้ำเยอะด้วยแบบว่าก็แค่ทำให้มันอุ่นแค่นั้นเองไม่ต้องแบบเสียพลังงานอะไรเงี้ยพลังที่2พายุหมุนโอ้โหเมื่อกี้มันเป็นเหมือนหมอกควันขึ้นมาด้วยอะก่อนจะมีไฟอะแต่ว่าฉันว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะเพราะไฟลามไปหมดเลยรีบ
พลังที่สาม ดาวตก
ดับไฟเร็วถ้านก
อุกกาบาต
มาโดนจะทำไงเนี่ยนกโดนเผาตายพอดีพลังที่3ดาวตกอุกกาบาตฮะดาวตกอุกกาบาตคือยังไงวะคือเรียกมาอ้า โอ๊ยโอ๊ย ลูกฉันโดนไหมเนี่ยโอเคยังอยู่ครบ1 2 3 4 5โอเค
พลังที่สี่
โอ้ก็โล่งใจหน่อยยังอยู่ครบ
ลูกไฟ
เฮ้ยระวังหน่อยสิพลังที่4ลูกไฟโอ้ อ๋อก็คือยิงเป็นอ้าลูก อ๋อไม่ใช่ลูกฉันตกใจหมดเลย
<laughs>
โอ้ยเด็กๆเด็กๆมาหนีมานี่แล้วลูกลงมาอยู่ในถ้ำเดี๋ยวแม่จะให้ลูกมาพักตรงนี้เอง
พลังที่ห้า
เฮ้ยแต่ว่าเสียงลูกไฟเมื่อกี้เสียงเหมือนลาวาเลยอะ
ลูกไฟ
หรือว่ามันเป็นก้อนลาวาเหรอ
ใหญ่
ฉันว่าต้องใช่แน่เลยอะพลังที่5ลูกไฟใหญ่ โอ้ เฮ้ย เออว่ะมันลูกไฟมันใหญ่กว่าลูกเมื่อกี้อีก
พลัง
หูเจ๋งนะเนี่ย
ที่หก
โอ้โห
ไม่มี
โอ้ฉันว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่าแถวนี้ฉันว่ามันเริ่มไฟจะไหม้ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วพลังที่6ไม่มีอ้าวแล้วตอนแรกมีบอกว่ามี6รูปแบบอะ
<laughs>